สบายดีพี่น้องนี่ มื้อนี้กะผู้เด็กๆ เต็มเลยเด้อพี่น้องผู้ นี่ มีแต่เด็กๆ ชื่อแนวใดเนี่ยเด็กผู้นี้ กินน้ำก้อนเก่งเลยเด็กนี่ ชื่อแนวใดเด็กนี่
กินน้ำก้อน กินของเย็น
ชื่อทีเล็กบ่เด็กผู้นี้ ชื่อทีเล็ก
ชื่อโคล่า
โอ้ย ย่านได้ชื่อกับพังเป็นตาย่าน ชื่อทีเล็ก คือชื่อไดโนเสาร์เลยเนาะแง
ไดโนเสาร์ทีเล็ก
เออ อันนี้ชื่อแนวใดผู้นี้ เอ้า ก็บอกมาได้แม่ เออ บอกพี่น้องนี่ สบายดีพี่น้องนี่เพิ่น
สบายดี
เออ เนาะ สบายดีพี่น้องไหม นี่ ชื่อก๊อปปี้ ผู้นี้ชื่อทีเล็กน้องมา เอาผู้นี้ดิจ้ะ เดี๋ยวผู้นี้แฮงคักเลย นอนอยู่ในเปลพี่น้องนะ เบิ่งนี่ สบายดีพี่น้องนี่ ผู้นี้แฮงกบเบ้าพี่น้องนี่ เข้าเบ้านี่อยู่ในเปลนี่ นี่ นี่ เอา นี่ สบายดี นี่แม่ สบายดีปะลอยนี่แม่นี่ เออ
สบายดี
นี่จังได๋จะเอาลงให้เราเบิ่ง นี่ นี่เด็กๆ มารวมตัวกันอยู่เฮือนบ่ ยั่วๆ อยู่พี่น้องบ่
โควิดมีบ่เออบ่
กำลังกินน้ำก้อน กินเป๊ปซี่หมดเรียบร้อยเลย เหลือแต่น้ำก้อน เออ มาเก็บตัว มากักตัวเด้ โควิดระบาดหนัก หากบ่ <laughs> ระบาดหนักนี่ ใส่แพอัดปากบ่นี่ โควิดระบาดหนักนี่ ออกแต่เฮือนนี่ เออ บอกพี่น้องแม่ ใส่แหละ เออ แพอัดปาก ใส่แมสแหละ เด้พี่น้อง ผู้นี้แฮงกระเต็กเด้ แฮงเว้าเป็น ผู้สุดที่เล็กนี่ อันนี้ เออ
โอ้ย รู้จักบ่
อันนี้ นี่ก็บักโน่ เพราะมันกินแซ่บขนาด พวก เออ กับลุงแก้ว พวก เนี่ย นี่ กับลุงแก้ว สบายดีพี่น้องโน่ มึง โอ้ย สบายดีโน่ ดีๆ
สบายดีพี่น้อง
เออ สบายดีพี่น้องป้องปาย เออ ลุงป้าอาเนี่ย สบายดีแง เออ นบดีๆ เจ้า อันนี้ นี่ ทีเล็กก็มาเบิ่งคือกันพี่น้อง
แงไปบ่
บักแงไปเด้
แง แงเฮ็ดหยัง แงเฮ็ดหยัง
อ้าว แงนี่เฮ็ดหยังนี่ มันเฮ็ดหยังน่ะ
แงเอ้ย
เออ แงเอ้ย ฮ้องมันดู ฮ้องมัน
อีแง
เออ
อีแง
กูลืมเอาไปว่าอยู่เมื่อวาน กูสากแบต อีแงเนี่ย โอ้ ยั่วๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายพวก เออ พ่อมึง เออ เด้ เออ ฮ้องพ่อมึงเนาะ เด้ พ่อมึงกินวุ้น ไปกินวุ้นนำมันไป เออ กินวุ้นนำพ่อมึง
กินวุ้น กินอ่ะ พอแล้ว
อันนี้ พ่อเพิ่นกินวุ้น นี่ ไปกินวุ้นน้ำมันผู้จังเห็นผู้ ไปอยู่กับพ่อมึงผู้จังเห็น จังเข้าอยู่ในกล้องไป เออ ไปกินวุ้นน้ำมันจังเห็น เออ นบสบายดีพี่น้องแง่ อ้าวนบสบายดีพี่น้อง แม่เพิ่นบัดสินอนมื้อนี้กินเป๊ปซี่อิ่มแล้ว เออ ส่งเลิงเลยส่งไอ้เบา เอ้า นุ่งส่งเบาเลิงเลยเพิ่น หุ่นดีหลาย
มาสิโทรศัพท์เจ้าให้ยัง
อ้าว เกมหยังบ่าวบ่ได้มีเกม โทรศัพท์บ่าว
บ่ เขาสิโหลด
บ่ บ่าวบ่ได้โหลดเนาะ โอ้ย บ่เอา เงินได้ เงินได้ เอา 2,000 พอ
ได้เงินอยู่นี่ เว้าบัดนี้ เว้าบัดนี้ฮะ
เออ เว้าสบายดีนบแม่ นบสบายดีพี่น้องแม่เพิ่น เออ เอาไว้ ส่งเองจะไปให้แม่พี่ยัง พ่อมึงบ่มีหวังไว้
สบายดีพี่น้อง
เออ
สบายดีไหม
ใกล้แล้วอยู่ใกล้
เงินปลอม
เบิ่งนะพี่น้องเพิ่น โอ้ มีแต่หลานเต็มยั่วๆ พี่น้อง โอ้ โอ้ พ่อมันพามาดิเฮือน โอ้ สี่ชายสี่คน สี่พี่น้อง สี่กุมารพี่น้อง เอ้า น้องหมี เอาน้องหมีมาเข้านำเพิ่น มาเด็ก เพิ่นเอาน้องหมีมาเข้านำเขาเด็ก เท่าที่เล็ก
พ่อจะเบิ่งเงินลูกโลก
โอ้ เงินมันบักหลายซุเบิ่ง
เอ้ย บอกมันเป็นเลขไปหาเราแล้ว
ไป 500 นี่ไป 500
ม่วนเลย เขาม่วนขนาดพี่น้อง ยั่วๆ อยู่เบิ่ง
ตลาด ตลาดแล้ว
สี่กุมาร สี่พี่น้อง พี่น้อง
56,000
เออ สบายดีพี่น้องแม่เนี่ย เออ เออ นาหนากับนางกับ เออ นางสบายดี เออ สบายดีพี่น้อง เออ ดู เดี๋ยวเก็บจอก เออ เออ เก็บไปตัวมันบ่ บ่ไปเด้อของบาท บ่สิกิน บ่ไปตัวนี้ ฮะ ฮะ เอา บ่ บ่ เออ พอ พอเลย เอาไป เดี๋ยวเอาตัวนี้ ตัวสีบัวนี่
เงิน 2,000 เบียดตัวเงิน 10 บาท
จะญาติของเอื้อยเด้ เออ จะไปล้าง เออ เอาไป เอาไปเลย เออ พอ
ไป พอ พอ ก็สิเมื่อบ่ เมื่อแล้ว
ไปสิเสด็จเมืองยังบ่ได้คำโอ้เด็
โดนบะ เขาฉี่ให้บักโนพาไปเอาไก่ โดนบะ
มึงเว้าหลายนะเบามึงสิไปเอาไก่อยู่นั่นเอาไก่อยู่นี่ผู้ส่งบักเบาแห่งลายดอกพี่น้องผู้แห่งงาม
จ้าสมมติแท้
เออส่งของแท้ผู้
ไปโน่พาไปเอา เอาก็โน่โน่ปลอดไปเอา ที่จะด้ามเลย
ต้นสตรอเบอรี่ต้นสตรอเบอรี่
ต้นสตรอเบอรี่ของมันอย่าไปเฮ็ดมันสิหายของมึงโน่ไง
เอาเขาพาเครื่องไม่กับตีนกัน พาเครื่องเป็ดเครื่องกัน
อะไร
ที่จะด้าม
สบายดี
โอ้ยบ่ได้มีแนวปาด
สบายดี
เออโนมสบายดีนี่แม่
สบายดีพี่
เออเออสองสาวนี่กะ สบายดีพี่น้อง เออนางก็อยู่กับเอื้อนได้น่ะ
ไอ้บ้านนี่หลายกบโน่
งามเลยสองสาวพี่น้อง อันนี้ก็สองอันนี้ก็สี่ไอ้น้องพอ ยั่วๆ
กูเลยแหละกู เขาได้
ใหม่ใหม่ กูเลยแหละ บ่คูบ่ ถ้าแม่บ่ล่ะ
แล้วไม่ใช่มาอ้าง มาอ้าง
โอ้
มาอ้างมีแต่เงินไม่หาเลย ไม่อร่อยอยู่สิยังมาอ้าง มีคุณกูแหละ
มันไว้แลกเปลี่ยนเอาไปแล้ว
ยามันว่า
เอ้ยไปแล้วบ่มีใบ500เขาต้องการใบ500เขาเปลี่ยน
เลยเละว่ะ
ได้เป็นแสนบ่ได้ใบ500ใบหนึ่ง
เด็กอาบน้ำมาอีกเด็กไป
อ้าว โรงเรียนเลี้ยงเด็กพี่น้อง ยั่วๆ
อนุบาลเนี่ยออกพี่โน่
เด็กอนุบาลบ่นี้ก็อาบน้ำแล้ว พี่น้อง เด็กอนุบาลยังอาบน้ำแล้วพี่น้อง
ยังมาสิทากระแป้งให้น้อง เด็กอนุบาล อาบน้ำเรียบร้อย
สมบัติบ้า
อยู่เพื่อนถูก เฮ้ย เด็กอนุบาล
เอาไหน
เด็กอนุบาลเด้อโอ้ย
ที่เรื่องมันเป็นรถเขาไหม
เบิ่งเอาแน่
มาส่งเล็ก
โรงเลี้ยงเด็กเอ้ยหลาย
ว่าเอาอันนั้นมาให้แย่
ได้นะ
เอาอันนั้นมาให้แย่
มักนี่นุ่งเสื้อสไปเดอร์แมน
เอาอันนั้นมาให้แย่
มักนี่น้อย เห็นขี้ดื้อ
เด็กใหญ่เด็กน้อยมีเบิด
โอ้มันลิ้น
อันนั้นมึงวายมึง ว่ามันเข้าตัว
เออเนาะ ไปไปเมื่อ
ยุ่งได้สองตัว
เขาเอาบักนี่มาไว้
หอมไหมเอาแล้วไปได้ขึ้นมาบ่แป้ง
เนี่ย
ไปเด้อ
โลกเนี่ย
มาไปใส่กาวๆงาม
เอา
เล่นหยังนี่เล็ก เออ เล่นเครื่องน้อยเว้ย
มาเว้ย มา มาแพงนางกูเด้อ นี่เด้ บ่าวสิมาเลย บ่าวมา มา มา แง่ แง่
แนมกล้องแน่เพิ่น เออ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องไป เดี๋ยวไปเบิ่งน้องอาบน้ำแล้วไง นี่
คำมันบ่งาม คำมันบ่เพ่ง
เออ นาง ใส่แป้งหอมนะ
มา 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 ใส่เพิ่นก่อน
ใส่แป้งหอมเลยนะ
เบิ่ง เบิ่ง ป้าสิเฮ็ด โอ้ย มีแต่
เจ้าก็ไปซื้อมาแล้วนะ
หมุนมา
เออ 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 เออ
ยืน ยืน เออ นี่ นี่ อ้ายมาเลย อ้าย เอาเลย มาดมน้องแม่ช่วย หอมน้องแม่ช่วย
เล็กไอ้ช่างน่ะ
เนี่ย แล้วบอกให้เจ้าเมื่อบอก สบายดี
เออ สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้โควิดแฮงเด้อ
กักตัวอยู่เฮือนได้ อยู่บ้านได้ ออกไปบ่ได้ได้ ย้านโควิดระบาดนะ
ไก่เก่งกว่าหมู่ที่สุดในโลก
ย้านติดโควิด เออ นี่ไก่ตีมันพวกพี่น้อง เบิ่งไก่ตีบักแง
ใหญ่ ใหญ่ชมพูบ่หลายยัง
เก่งบ่นี่ตัวนี้ ไก่
เก่ง เก่ง เก่งหลาย
เก่งหลายบ่
ใหญ่ส่ำตั้ง
แฮงเก่ง
มันยังตี ใหญ่ส่ำตั้ง
ไก่ แม่นไก่ยอดบ่เนี่ย เก่งบ่เนี่ย
มันยอด มันยอดออกสีเลย เห็นบ่ สีวาย
เออ คงบ่เกลือหานมันเนาะ จังใหญ่ไวเพิ่น
แล้วเลยนุ่งเครื่องนี่ล่ะเอ้ย
ช่วยเห็นยังเนี่ย มัดผมไม่ไกลไปนี่ บักบ่าวมันคือโป่งจงยาวอยู่ คือบ่ได้ตัดให้มันบ่กอ
บ่
เออ มึงเป็นบ้าบ่ สิจงทรงผมยาว
เจ้าได้ตัดโหลดรถ
เพิ่นสิจงผม เฮ็ดเป็นผู้บ่าวอีก เพิ่นอยู่ห้อง ป.5 ก็เฮ็ดจงผม ทรงผมให้อีหนูจีดมา นี่ เอ๊ะ บักบ่าว ไปเฮ็ดทรงผม
จีดเนี่ย จีดหมากไป
เป็นผู้บ่าวน้อยอีกเพิ่น
งามเด้
นาง นุ่งเครื่องแล้วนะงาม อันนี้นางนี่ ทาแป้งขาวงาม นี่นาง นี่
งามนะ นางผู้หลายถ่ายรูปเนี่ยเด้อช่วย ถ่ายเห็ดงามๆ เนี่ย
ไก่ไม่อยู่ไกลบ่ล่ะ
งามอันนี้นี่
สิไปจอบหยัง
นี่ขนาดเลย
อันนี้อยากอยู่ ไอ้บ่าวไปเอาน้องเนี่ย มันอยากอยู่นำอ้ายนี่บ่
มาเอาแน่ เออ เอาช่วยแน่
อุ้มแม่ ไอ้บ่าว
เหลือแน่
อุ้มนางเนี่ย อันนี้ก็อ้ายนี่ก็แง่ก็มีแต่อุ้มไก่ บ่ได้อุ้มน้อง โอ้
แม่นเล็ก
ย่าไก่ได้จะเป็นน้อง
โอ้ แพงไก่ขนาดเลย
ไก่
โอ้ บักนั้นมันแฮงหลิ้นขี้ดินค่ะ โอ้ กบงบๆ เออ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ลาพี่น้องแน่ บ๊ายบายพี่น้องแน่
เออ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง
เออ บ๊ายบายพี่น้อง ฝากกด เออ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง บ๊ายบายนาง บ๊ายบายนางนี่ แนมกล้อง บ๊ายบายนาง นี่นาง งามเลย ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้โห ตุ่มจังหลาย